สวัสดีทุกคน เดี๋ยววันนี้นะฮะผมจะพาไปดูว่าพ่อบ้านอย่างผมเนี่ยมีอาชีพเสริมอะไรบ้างนะฮะ ตื่นนอนขึ้นมาก็เดินไปเช็คที่ครัวนะฮะ วันนี้มีออเดอร์เข้ามาเยอะเลยนะครับ คุณแม่บ้านก็เลยต้องเตรียมตัวแต่เช้านะฮะ คุณแม่บ้านจะเป็นตัวหลักนะฮะในการ support เวลาทำอะไรนะฮะอาชีพเสริมต่างๆ แม่บ้านจะเป็นหลักนะฮะ ส่วนผมก็จะเป็นคนช่วยทำการตลาดหาลูกค้านะครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะฮะ อันนี้ก็คือออเดอร์ที่จะไปส่งนะครับ เป็นเกาเหลาแห้งนะฮะ สูตรทำเองนะครับผม ทุกอย่างคือทำเองทั้งหมดเลยนะครับ จะมีเกาเหลาแห้งแล้วก็ตัวน้ำราดนะฮะ คุณภรรยาก็เตรียมของแต่เช้าแล้วก็แพ็คเตรียมส่งนะครับ อันนี้อีกธุรกิจเสริมอันนึงก็คือเราเปิดร้าน Fruit Story ที่พัทยานะฮะ เป็นร้านผลไม้นะครับ ใครอยู่พัทยาก็อุดหนุนกันได้นะครับ พอเสร็จแล้วก็แพ็คเตรียมส่งนำขึ้นรถนะฮะ แล้วเราก็ไปกันนะฮะ ผมก็จะไปทำงานด้วยในตัวนะครับ อันนี้มาถึงที่ทำงานแล้วนะครับ ก็จอดรถแล้วก็นำออเดอร์เข้าไปส่งนะฮะให้กับเพื่อนๆนั่นเองนะครับผม ผมก็ทำงานประจำอยู่แถวเขาพระตำหนักพัทยานะฮะ มีออเดอร์มาส่งแล้วนะฮะ อันนี้เพื่อนๆช่วยกันอุดหนุนนะฮะ ครับผมอันนี้น้องแบงค์นะครับผมก็สั่งไป1ออเดอร์เกาเหลาแห้งนะฮะ น้องแบงค์อยากจะลดน้ำหนักก็เลยเริ่มสั่งตัวเกาเหลาแห้งนะครับ เพราะเกาเหลาแห้งของเราจะเป็นเมนูสุขภาพทานแล้วไม่อ้วนนะฮะ เน้นโปรตีนผักนะฮะ ถ้าใครรักสุขภาพก็เมนูนี้แนะนำเลยนะฮะ หากใครที่สนใจอยากจะมีอาชีพเสริมแบบนี้นะฮะ ก็ลองคิดดูนะครับว่าตัวเองถนัดอะไรชอบสิ่งไหน แล้วก็ให้เริ่มทำเลยนะครับ แล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะฮะ รับรองว่าจะต้องประสบความสำเร็จแน่นอน ฝากอุดหนุนสินค้าในตะกร้าเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะ วันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ